คณะกรรมการแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดิฉันก็ต้องขออภัยเพื่อนๆบางกลุ่มนะคะ ที่ต้องขอลัดคิวก่อนนะคะ ค่ะกลุ่มของดิฉันนะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับโครงการหมอน้อยนะคะ โครงการหมอน้อยที่ว่านะคะ โครงการหมอน้อยของเรานะคะ จะเน้นมีจุดเน้นอยู่ที่ผู้สูงอายุนะคะ ค่ะโครงการหมอน้อยของเราที่ได้ริเริ่มสร้างโครงการหมอน้อยขึ้นมานะคะ ก็มีสภาพปัญหาที่พบจากหมู่บ้านบ้านทุ่งจางที่ดิฉันอาศัยอยู่เองนะคะ คือในหมู่บ้านของดิฉันนะคะ พบ ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวในหมู่บ้านถึง80%เลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ แต่สภาพปัญหาที่พบนะคะ ไม่ใช่เฉพาะแต่ผู้สูงอายุยังมีวัยหนุ่มสาวก็มีนะคะ แต่พวกเราจะเน้นผู้สูงอายุ เพราะว่าดิฉันได้เจอกับตัวดิฉันเองก็คือคุณยายของดิฉันนะคะ มีเนี่ยค่ะเป็นโรคประจำตัวก็คือโรคเบาหวานและก็โรคความดันนะคะ ซึ่งโรคเบาหวานและโรคความดันนี้นะคะ เป็นภาระต่อลูกหลานเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเหมือนมีปัญหาอย่างไรใช่ไหมคะ ก็คือว่าเหมือนหมอนัดคุณยายหนูไป พอนัดไปเหมือนตรงกับเวลาหนูเรียนหนูก็ต้องเสียสละเวลาเรียนไปทำให้หนูเสียการเรียน พวกหนูนะคะ ก็พวกแกนนำนะคะ ก็เลยมาคิดริเริ่มกันว่าเราจะ ปัญหานี้ค่ะ มันมาจากสาเหตุอะไรทำไมผู้สูงอายุถึงเกือบทุกคนในหมู่บ้านของดิฉัน มีโรคเบาหวานความดันเบาหวานความดันมารบกวนใจอยู่ตลอดนะคะ เมื่อพวกแกนนำได้มาคิดริเริ่มกันก็คือว่า ผลตรงนี้นะคะ ส่วนหนึ่งเลยสาเหตุเลยนะคะ ก็คือมาจากการบริโภคของเราเองนะคะ ซึ่งบุคคลส่วนใหญ่รวมถึงดิฉันเองตอนนี้นะคะ ชอบรับประทานเนื้อสัตว์มากกว่าผัก และดิฉันก็ คิดว่าเพื่อนๆทุกๆคนก็คงจะเป็นเช่นเดียวกับดิฉัน ซึ่งพอเรารับประทานเนื้อสัตว์มากกว่าผักทำให้ไขมันไปอุดตันในเส้นเลือดทำให้มีโรคแทรกซ้อนอีกมากมายตามมา และถึงเหมือนบางคนเขาอาจจะกินผักแต่ผักที่ว่านี้เขาไปซื้อตามท้องตลาด ซึ่งพวกเราก็รู้อยู่แล้วว่าผักตามท้องตลาด มีการใช้สารเคมีเพื่อที่จะเร่งให้ผักนั้นเจริญเติบโตออกมานำส่งขายพวกเราให้ทันช่วงเวลาใช่ไหมคะ ซึ่งสารนั้นที่อยู่ในผักเมื่อเรารับประทานเข้าไป วันแรกไม่เป็นไรวันที่สองไม่เป็นไร แต่เมื่อรับประทานนานๆไป สารเคมีเหล่านั้นยิ่งเพิ่มพูนทำให้มาทำลายสภาพ สุขภาพของเราเองอะค่ะ ค่ะ แล้วก็ผลกระทบนะคะ เมื่อมีสภาพปัญหาและสาเหตุเหล่านี้มาแล้วนะคะ พวกเราเกิดแน่ค่ะ ผลกระทบนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ที่เกริ่นนำไว้ว่ามีผลกระทบแน่ก็คือว่าดิฉันต้องลาโรงเรียนลาหยุดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีผลกระทบเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เหมือนกับว่าต้องไปหาหมอต้องมีค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็ต้องเป็นภาระของลูกหลานค่ะ ค่ะ ทางกลุ่มของดิฉันนะคะ เลยมีไอเดียที่ว่าจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม การบริโภคอาหารให้บริโภคอาหารที่เหมาะสมนะคะแต่จะเน้นไปที่ผู้สูงอายุค่ะ กลุ่มของดิฉันนะคะแกนนำของดิฉันนะคะจึงคิดกันว่าจะสร้างเกี่ยวกับศูนย์บริการชุมชนซึ่งศูนย์บริการชุมชนนี้นะคะข้างในนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับให้ความรู้เกี่ยวกับเนื้อหาวิธีการป้องกันวิธีการรักษาเมื่อเกิดโรคนี้แล้วแล้วก็มียาชนิดไหนบ้างหรือว่าพืชผักชนิดไหนบ้างที่ว่าเรารับประทานเข้าไปแล้วสามารถป้องกันหรือสามารถรักษาได้เช่นผักว่านร้อยยอดสามารถบรรเทาอาการความดันให้ความดันอยู่คงตัวได้ประมาณนี้ค่ะรวมถึงมีห้องอาหารรักษาโรคอยู่ในศูนย์การเรียนรู้ของเราด้วยซึ่งถ้าเพื่อนๆสงสัยนะคะว่าห้องอาหารรักษาโรคเป็นอย่างไรก็พวกแกนนำของเรานะคะจะไปหาสูตรการปรุงอาหารซึ่งมีแน่นอนเลยนะคะสูตรที่ช่วยลดเบาหวานช่วยลดโรคความดันค่ะแล้วก็ อันดับแรกนะคะก่อนที่จะเริ่มสร้างศูนย์นะคะเราก็ต้องมีการจัดตั้งศูนย์หาสถานที่ที่จะจัดตั้งศูนย์เมื่อเราจัดตั้งศูนย์ขึ้นมาได้พวกแกนนำของเรานะคะก็ต้องแยกย้ายกันไปหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องป้องกันรักษาโรคเหล่านี้นะคะมาติดไว้ใน ศูนย์การเรียนรู้ของเราเป็นสื่อตอนแรกก็จัดหาเกี่ยวกับสื่อก่อนนะคะเพราะอันดับที่สองนะคะก็เรียนเชิญ
ลูกกระเถิบเข้ามาข้างหน้าอีกนิดนึงภาพอะค่ะรวมทั้งคนนำเสนอด้วยก็โอเค
ค่ะก็อันดับต่อไปนะคะเรียนเชิญอสมนะคะมาช่วยให้ความรู้พวกแกนนำเราด้วยเช่นให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือวัดความดัน เบาหวานอะไรแบบนี้ค่ะเมื่อเรา เชิญอสมมาแล้วนะคะแล้วก็เรานะคะพวกแกนนำนะคะก็จะทำเกี่ยวกับบริเวณรอบๆของศูนย์บริการชุมชนนี้ค่ะมีพื้นที่ว่างใช่ไหมคะเราก็เกี่ยวกับปลูกแปลงผักสาธิตซึ่งแปลงผักที่ว่านี้มีทั้งพืชผักที่นำไปปรุงอาหารแล้วก็พืชผักสมุนไพรที่สามารถใช้รักษาโรคได้เมื่อเราทำสิ่งนี้แล้วนะคะเราก็ลงตามบ้านค่ะลงตามบ้านเรือนที่มีผู้สูงอายุค่ะลงไปสอบถามแล้วก็ไปให้ความรู้เกี่ยวกับนี้นะคะคุณยายศูนย์บริการของเรานะคะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปอธิบายให้คุณยายฟังรวมถึงรับสมัครคนที่เข้าร่วมโครงการกับเราโดยเน้นผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ค่ะเมื่อ เขาลงชื่อกับเราแล้วเราก็จะนัดวันเวลาอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาทำความเข้าใจกับศูนย์ของเราอย่างถี่ถ้วนเมื่อนัดวันเวลาเมื่อถึงวันเวลาที่กำหนดเราก็จะมีข้อตกลงกันเช่นว่าคุณยายเข้าร่วมโครงการกับหนูแล้วคุณยายต้องรับประทานผักให้เยอะๆลดเนื้อสัตว์ลงบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็นำไป สาธิตแปลงปลูกผักเนี้ยค่ะว่าผักนี้นะเราอ่ะปลูกแบบไหนก็คือว่าที่ดิฉันคิดไว้นะคะก็คือปลูกผักโดยไม่ใช้สารเคมีมา ให้ทำให้ผักเจริญเติบโตค่ะแต่เราจะใช้น้ำหมักชีวภาพเพราะว่าทางหมู่บ้านของดิฉันมีการทำน้ำหมักชีวภาพกันเกือบทุกบ้านนะคะค่ะก็ใช้น้ำผักชีวภาพมาลดผักตรงนี้แทนสารเคมีที่ต้องไปสิ้นเปลืองทั้งค่าใช้จ่ายแล้วก็ทำลายตัวเราเองด้วยค่ะ เมื่อสาธิตเสร็จแล้วนะคะก็เหมือนบางบ้านคุณยายก็อาจจะเสนอมาว่าบ้านคุณยายไม่มีพื้นที่ปลูกผักมีแค่บ้านเล็กๆอยู่กับตายาย2คนเราก็มีแบบว่า ก็เนี้ยค่ะข้างศูนย์ของเรามีการปลูกผักเราก็จะมีการบริการคุณยายคุณตาเต็มที่เลยค่ะคือตอนเย็นๆกลับมาจากโรงเรียนก็นำผักเหล่านี้ลงลาดตระเวนขายตามบ้านเรือนค่ะ แล้วเมื่อก่อนที่จะคุณยายคุณตากลับบ้านนะคะเราก็จะมีให้คุณยายคุณตามาตรวจสุขภาพกับเราก่อนนะคะครั้งแรกนะคะก็จะมีสมุดให้คุณตาคุณยาย วัดสุขภาพของตัวเองแล้วก็มีข้อตกลงมีของสมนาคุณให้คือว่าถ้าคุณตาคุณยาย เมื่อเวลาผ่านไป2 เดือนเมื่อคุณตาคุณยายมีสุขภาพที่ดีขึ้นเราก็จะมีของสมนาคุณให้กับคุณตาคุณยายซึ่งของสมนาคุณนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับน้ำยาอเนกประสงค์เพราะว่าทางแกนนำของเราได้ศึกษาเกี่ยวกับน้ำยาอเนกประสงค์การทำสบู่พวกทางแกนนำของเราได้สามารถจัดทำเป็นอยู่ค่ะ ค่ะเมื่อเวลาผ่านไป2 เดือนถ้าสมมุติว่าเราก็จะลงไปตามบ้านเรือนเพื่อบริการคุณตาคุณยายอีกเพราะว่าบางครั้งไม่มีใครพาคุณตาคุณยายมาเราก็ไปหาคุณตาคุณยายแล้วก็ตรวจช่วยตรวจว่าคุณตาคุณยายดีขึ้นไหมค่ะแล้วโครงการนี้นะคะที่ดิฉันจะทำขึ้นมานะคะที่ทางกลุ่มของดิฉันจะทำขึ้นมานะคะมีหวังไว้ว่า เพื่อให้ผู้สูงอายุในชุมชนของดิฉันนะคะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการบริโภคอาหารเพื่อที่จะได้อยู่กับตัวพวกเราไปอีกนานๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะที่ขาดไม่ได้คือมีความสำคัญกับพวกตัวแกนนำมากเลยเพราะว่า สิ่งที่เราจะทำขึ้นนะคะสามารถทำให้แกนนำของเรานะคะได้รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะได้รู้จักแบบว่ากล้าแสดงออกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือวัยรุ่นรุ่นเรานะคะไม่ทิ้งคุณตาคุณยายแน่นอนเลยค่ะ ค่ะทางกลุ่มของดิฉันนะคะก็ขอจบการเสนอนำโครงการไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยค่ะ
เล่านะคะทีนี้อยากจะสักถามนิดนึงว่าโครงการนี้มันมีอยู่ก่อนแล้วลูกเอามาต่อยอดแล้วก็ทำโครงการหรือยังไงคะหรือว่ามันมีอยู่เป็นเรื่องผักเรื่องน้ำหมักเรื่องนั้นแล้วลูกเอามาบูรณาการ
อ๋อใช่ค่ะทางหมู่บ้านของเรามีเกี่ยวกับเรื่องป ผักสาธิตการปลูกผักมีแบบว่าพวกแกนนำเนี่ยค่ะได้ไปเรียนแล้วได้ไปกับอาจารย์มนเนี่ยค่ะได้พาไปเกี่ยวกับทำน้ำยาอเนกประสงค์น้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะเราทำเป็นอยู่แล้วแล้วเราก็เลยเอามาบูรณาการกันนะคะโดยเน้นว่าผู้สูงอายุสำคัญที่สุดสำหรับเราค่ะ
เพราะเวลาลูกบรรยายมันเหมือนเป็นชุมชนที่เกิดขึ้นจริงแล้วนะตอนเย็นๆเราเลิกจากโรงเรียนเราก็จะไปเยี่ยมคุณตาคุณยายฟังดูเหมือนก็ทำไปแล้วนะแต่นี่กำลังเป็นฝันของลูกด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะเป็นฝันที่ลูกจินตนาการอันนี้น่ารักมากเลยเป็นโครงการที่น่ารักมากเลยมีใครจะเติมเต็มหรือ
เป็นฝันค่ะ
ทำให้โครงการของน้องสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นลุงก่อนคุณตาก่อนคุณตา
ครับคุณตาคุณลุงก็สนับสนุนก่อนนะครับ ว่า เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับเพราะว่าบางทีคนสูงอายุกับเด็กเนี่ยบางทีก็อยู่กันคนละโลกจนบางทีคนสูงอายุอาจจะบ่นในบางครั้งว่าเองไม่แก่บ้างก็แล้วไป แล้ววันนี้เองจะต้องแก่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือว่า พวกเราหนูๆนี่แหละจะมีอิทธิพลต่อคนสูงอายุเพราะบางทีเวลาใครเตือนให้กินยากินอะไรนี่ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าลูกหลานเตือน พอจะมาก็เหมือนกันพอลูกสาวบอกว่าวันนี้พ่อทานยาหรือยังบอกทานแล้ว ถ้ายังไม่ทานก็บอกเดี๋ยวจะทานเดี๋ยวนี้แหละทำนองนี้มีอิทธิพลต่อผู้สูงอายุมากแล้วยกตัวอย่างมาเรื่องเคสของโรคเบาหวานนี่เมื่อไม่กี่วันนี้ผมอ่านโพสต์จากเพื่อนที่ส่งมาจากภูเก็ตนะมีเพื่อนคนหนึ่งเป็นรุ่นน้องอายุยังไม่60 ปีเลยเป็นโรคเบาหวานเรียนจบปริญญาเอกดร.ศิระป้าหนูอาจจะรู้จัก เขาเป็นเบาหวานแล้วก็ต้องโดนตัดนิ้วเท้าออกหมดทุกนิ้วเลยครับแต่ด้วยความที่เป็นคน มีความคิดบวกก็บอกนิ้วเท้าหมดก็ยังดีมีส้นให้ยืนอยู่ ยังมีส้นเท้ายืนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เรื่องของโรคเบาหวานก็ยกตัวอย่างเป็นเคสมาว่ามันคืออยู่ที่ความไม่สมดุลของการทานและการใช้ทานก็ไปเยอะแต่ใช้น้อยก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกเล่ามาทั้งหมดเป็นส่วนที่ดีและเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวัยทั้งนั้นนะครับเป็นส่วนที่ดีมากอยากสนับสนุนก็ไม่มีข้อคอมเมนต์อื่นนะครับขอบคุณครับ
ท่านอื่นมีไหมคะเรื่องนี้ คุณครู ยังไม่ได้พูดเลย แม้แต่ชื่นชมก็ยังได้นะคะน้องได้มีกำลังใจเชิญค่ะ
ก็ขอก็คืออย่างนั้นคือขอชื่นชมก่อนว่าเด็กๆสมัยนี้ยังมีความคิดแบบนี้อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากเสนอแนะก็คือว่าบางครั้งเนี่ยการที่ว่าเราเหมือนกับว่าไป ตั้งเป็นแบบให้ความรู้บางครั้งคนแก่หรือว่าคนบ้านๆเนี่ยเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยเข้าใจกับเรื่องเหล่านี้เราอาจจะแบบเริ่มจากแรกๆที่จะแบบ เป็นเหมือนในรูปของกิจกรรม แล้วก็ให้ผู้สูงอายุไปรวมกลุ่มกันไปนั่งพูดคุยกัน แล้วก็บางครั้งเหมือนกับอาจจะว่า น้องไปขอความร่วมมือจากอนามัยที่ใกล้บ้านมาให้ความรู้แล้วก็ เชิญผู้สูงอายุไปเราก็อาศัยโอกาสตรงนี้เพราะว่าถ้าเหมือนว่าโดยทั่วไปของผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแบบว่าเหมือนบางคนจะไม่ชอบไปหาหมอ ไม่คือมันเป็นลำบากที่ว่าจะให้เขาไปตรวจสุขภาพอะไรอย่างนี้ก็คือ เหมือนเริ่มแรกอาจจะน้องอาศัยโครงการตรงนี้แหละคือเป็นตัวเชื่อมว่าการที่ว่าไปหาหมอมันไม่ใช่เรื่องยากแต่คือมันเป็นเรื่องง่ายๆแล้วก็เป็นเรื่องใกล้ตัว ที่ว่าจำเป็นที่ผู้สูงอายุจะต้องไปหาหมอไปตรวจสุขภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยคือก็อาศัยว่าเหมือนเชิญเจ้าหน้าที่จากอนามัยมาตรวจสุขภาพให้